ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตุปูทุกคนนะครับสวัสดีพ่อพี่น้องที่ได้เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สิบห้าเมษายนนะครับสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทางฟาร์มที่ได้มาเปิดงัวแม่ลูกนะครับเหลืออยู่โคมเดียวท้ายสุดนะครับสิมาเล่หลังให้พ่อพี่น้องราคาถึกๆนะครับงัวส่งฟรีเบื้องต้นสองร้อยกิโลนะครับผมบ่ได้เก็บมัดจำก่อนจักบาทนะครับเก็บหน้าคอกเทียเดียวนะครับพ่อพี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจก็เปิดคอกเปิดลักถารับอยู่หน้าคอกจ่ายเงินอยู่หน้าคอกเทียเดียวนะครับผมบ่ต้องยานถือโกงถือกินมัดจำนะครับสิไก่สิไก่เพราะทางเข้ากะไปเก็บอยู่หน้าคอกเทียเดียวนะครับไว้ใจได้เลยครับเรื่องความปลอดภัยนะครับอ่าเขาเรื่องกันครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผูนะครับงัวลูกตัวที่สองติดลูกกระทบนะครับส่วนสูงแม่ร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบแม่ติดโบสพร้อมนะครับผมนี่เครื่องดำนะครับเครื่องดำ อ่า ขาดำเลี้ยงจักน้อยนะครับแกเลี้ยงลูกดีนะครับใจลูกเนื้อหนังดีครับเต็มปึ๊กเลยนะครับเต็ม เนื้อหนังดี นะครับลูกไส้ ไปลูกมานี่ ออกมาไหนแล้วไปมาโชว์อ่า นี่ครับเบิ้งครับเนื้อหนังลูกนะครับลูกสี่เดือนกว่านะครับลูกสี่เดือนกว่า เบิ้งครับ อ่าถือว่าใจลูกได้งามเลยนะครับใจสีดีพร้อมนะครับผม มาครับมื้อนี้เอาไปแค่ราคาหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท พร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจโทรเว้ากันนะครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงัวหูหูเชื่องเชื่องเลี้ยงได้จับจูงได้นะครับผูกเสียกได้จับง่ายบายง่ายนะครับงัวแม่นี่ บ่ได้ให้บ่ได้หืดได้หัดหยังนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากไปเลี้ยงนะครับเห็นส่งเขาแล้วว่าย่านบ่ต้องย่านนะครับผมงัวหูงัวเชื่องดีอยู่นะครับเป็นน้ำกรรมพันธุ์เขาเขาเพิ่นซื้อนะครับผมติดลูกกระทบมานะครับอ่า นี่ เบิ้งครับ แม่พันธุ์ดีๆคือแม่พันธุ์ที่ใจลูกงามนะครับงัวงามหาง่ายครับทุกมื้อเนี่ย งัวงามหาง่ายแต่งัวที่ใจลูกงามหายากนะครับ งัวใจลูกงามเนี่ย มันก็สิราคาบ่สูงนะครับถึงตัวแม่เพิ่นสิบ่งามแต่ทำใจลูกงามก็เป็นราคาครับผม เบิ้งครับใจลูก เนื้อหนังมาเต็มนะครับผม อ่าประกันตำนี้ให้ครับขาถกขาถอนนะครับสวงสุดสวงด้วนหางดอกนะครับเขาประกันตำนี้ให้ซื้อไปบ่ต้องกังวลนะครับผมประกันแท้ครับประกันแท้ๆ อ่าบ่ได้ประกันเล่นๆนะครับ ส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลนะครับไกลกว่านั้นเขาก็ส่งได้นะครับผม โทรมาเจรจาโทรมาต่อรองกันนะครับเน้นเป็นการโทรนะครับผมมันยังได้รู้เรื่องมันยังได้จบกันนะครับสีซื้อบ่ซื้อกะอีกเรื่องหนึ่งครับผมบ่ได้ว่ากันนะครับอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับทวนๆนี่ละพร้อมส่งฟรีให้นะครับ สนใจสนใจโทรบอกกันครับผมสำหรับมือนี้เฮากับมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ่า ฝากพ่อพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งกับกด ไลค์นะครับกดถือใจหรือกดติดตามไปน้ำนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องผมมีมาใหม่ๆก็สิได้ลงนะครับ มันก็สิได้แจ้งเตือนทันก็สิได้เห็นนะครับ ผม สำหรับชาวเกษตรกรเฮาผมบ่ได้หางัวงามงัวแพงหรอกครับ ผมหาแต่งัวร้อยหมื่นกว่าบาทนะครับ มาขายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมซื้อง่ายขายคล่องครับงัวราคาถูกๆเน้นไปไวมาไวครับกำไรบ่ต้องเบาถึงลังโตบ่เรือยังครับยังคมนี่เล่อย่างเดียวครับใกล้กับขาดหน่อยไกลกับขาดหลายเว้ากันซ้ำนั่นแหละครับ ผมอ่าสำหรับมื้อนี้มาฝ่ายซ้ำนี้ครับกับสวัสดีครับ